สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวกับน้ำชุบปลาร้านี่ <laughs> ผมตำน้ำชุบปลาร้าภาคอีสานเขาเรียกว่า ป่นพี่น้องป่นถึงผมใส่ปลาหลังนึ่งกันนะ ปลาหลังนึ่งแต่ว่าพี่น้องก็เรามาใส่ในน้ำชุบอะเราซื้อมาจากลาดนี่เราต้องนึ่งก่อนหรือไม่กระยางก่อน <laughs> ไม่ใช่ว่าดัดจริตนะครับแต่เวลาเราจะค่ายบ๊ายบายไม่ใช่ใครมาดูแลเราดูแลตัวเองนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายใส่ถ้วยไว้นะ เพื่อกินไม่หมดเดี๋ยวได้ของนี่ไทยใส่ถ้วยไว้ผมตำถ้วยใหญ่โต แต่ว่าทางอีสานนะพี่น้องเขาจะตำเป็นน้ำหน่อยนะแต่ว่าของผมผมตำแห้งๆเวลาใช้ผักจุ้มมันจะได้สะดวกไงพี่น้องเนี่ย ใส่ถ้วยไว้นี่ แต่ถึงกันนี่มีผัก <coughs> นี่หยดซาเดาครับพี่น้องจากต้นที่บ้าน บัวบกซื้อที่ลาด ทั่วฝักยาวกับต้นที่บ้านครับแต่ถึงนี้ ลูกต่อครับ1 ขีด 60 บาทครับเป็นต่อด้านครับผม ต่อด้านเนี่ยเขาว่าเหมาะไปผัดเผ็ดก็ได้นะต่อด้านผัดเผ็ดร้อยแต่ว่าถ้าว่าเป็นต่อข้าวนอร้อยจะออกหวานหวานกรอบกรอบต่อข้าวนะครับแต่ถึงนี้พี่น้องนี่ ปลาสลิดแดดเดียวทอดเอาเลยทางนี้วะ นี่ทางนี้จะมีไข่ถูกตัวเลยไหมครับ นี่ มีไข่ถูกตัวเลย ลูกสาวซื้อมาโลหนึ่ง 800-900 บาทนะพี่น้อง แพงมากเลย สร้างมาจากใต้เที่ยงวะ <laughs> ลูกสาวคนโตผมไม่ได้ซื้อเองนะถึงในข้าว จานปลาไก่ใหญ่โตเห็นชัดไหมครับเห็นแล้วนะนี่ ลงมือกันเลยอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี ผ้าซักอาบพี่น้องสารพัดประโยชน์ ทางนี้เช็ดมือทางนี้ก็ไว้เช็ดปากแต่ก็เดี๋ยวมาเช็ดมือเช็ดปากเราต้องซักให้สะอาดก่อนนะครับนะ <laughs> ลงมือกันเลยครับนี่ เริ่มจากกินนี่ก่อนนี่เอาตัวฝักยาวจิ้มชิมแรกก่อน นี่ชิมแบบนี้เลย นี่ติดมาแบบนี้เลย อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง น้ำชุบนี้ผมตักใส่ถ้วยข้าวนี่ซึ่งผมย่ำคลุกซาวซาว ซาวซาว ซาวซาวข้าวนี่ ซาวไว้ตัว น่ากินจัง นี่ครับ ซาวไว้ตัวกับพี่น้องนี่แบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ย ซาวไว้ตัวเลย ซาวไว้ตัวตึงเปิบ บัวบอก บัวบอก ตัวเบอร์เริ่ม เนี่ยพี่น้องกินปลาสลิดเราต้องจับตีนี่ตีขีปลาแบบนี้ ตึงเราดึงลงได้เลยตึงปลาสลิดอันปอกหายนะครับ กลางไม่ไข่มี นี่เลยเนี่ย โอเคพอไข่มดทั้งร่องฟังเลย นี่ตีขีบมันยังมีเนื้อนี่ โทษนะครับนะ <laughs> จิงจกจิงจกอยากกินกัน ถึงแกเอาเนื้อออกมาเลย โอ้โห จริงไอ้โตพี่น้อง แกออกมาหมดเลย กินมดไม้อะตัวนี้ใหญ่โต เอาสีเดียวพอเนาะสีเดียวพอนะ พี่น้องนี่ <laughs> ไข่ปลา ไข่ใหญ่โตปลานี่ไข่ใหญ่โตเอาจุ่มน้ำชุบ ไข่ยังพลัดอยู่แล้ว ชิ้นปลา อย่างร้อยเลย ปลาสลิดมันมากๆเลยครับทุกคนเด้อเลยเทียเลยนี่ มันติดมือผมนี่โอ้โห ปลามันมากๆเลย ถูกใจ ยอดสะเดาวันที่ต้นนั่นพี่น้อง ตอนใหญ่โตนี่ที่บ้านผม ถึงผมจ้างเข้ามาโขน ตัดมันว่าตัดกิ่งตัดยอดได้ปะเนี่ยถึงเลือดที่โคนนั่นถึงแตกยอดขึ้นมาเก็บหงายเลยทีนี้ พอแตกยอดถึงเก็บหงายเลย ลูกตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้ไม่ไหมนะครับตอนนี้ ตอนทุ่งพอล่างขาบ้าน น้ำชุบอย่างร้อยเลย จิมบัวบอกอร่อย <coughs> พี่น้อง น้ำชุบเนี่ยก่อนที่ผมจะเอามาทิ่มมาตำนะดีปลีดอกใหญ่ดีปลีสดหัวหอมกระเทียมผมคั่วก่อนนะ ทำแบบทางภาคอีสานเลยแล้วก็หอมมากเลยครับผม หอมปลาร้ามากๆด้วย น้ำชุบนี้หอมปลาร้ามากเลยผมใช้ปลาร้าคั้นเลยก็เรียกน้ำชุบปลาร้า หนังแกปลาแบบนี้กินน้ำชุบแบบนี้ถ้าได้กินหลายคนนะพี่น้องนะ อย่างร้อยเลย เดี๋ยวเอากลางออกกันก่อน อย่างร้อยพี่น้องเอ้ย เนื้อปลานี่ พี่น้องนี่วันนี้ผมกินหุ่นดำนี่ เฉาก๊วยเฉาก๊วยครับนี่เห็นไหมครับ อร่อย ขอบคุณครับ